ให้ยอม เขา คนเขาของ แล้วจะทำยังไง จะหลบไหม จะหลีกไหมจะเลี่ยงไหม ถ้าเลี่ยงไม่ได้ แล้วเจ้าจะทำยังไงดี ประสบการณ์กับคนโดนหอมต้องไม่ยอมต้องไม่ยอมและไม่ยอมทันที จะหลบไป จะหลีกไป ไม่ก็หนี เยื้องกาย ได้ที่ ทำทุกทีที่เจอ หอมขวาหลบซ้ายหอมซ้ายหลบขวา พาดทีพาดท่าก็หลับตา เสมอ
แม่ทัพสายชล
อยากหอมก็ได้แต่ต้องไปนั่งสายลมให้ลมโชย
เดินทางตามเสียงเพลง
แม่ทัพ
ไปให้สม
โอ้โห
บางลม เสนอ
มาที่ตรงนี้
ดอกไม้จ้า
เสียงดีด้วยท่านแม่ทัพ
ทำยังว่า
น้องเจ้าไก่เจ้ากบเจ้าซองครับ
เมื่อข้าเปลอ เมื่อพบเมื่อเจอ คนมา อองแก้มสาวก็ต้องมีนุ่มโดน ไม้ดอกหน้าชม
นักร้องรับรางวัล
ครับ
ต้องโดน
ด้วยนักร้อง
ดมดองเจ้าเจอลมถ้าเจอลมเลยต้องยอมนั่นสิฉันหลบคนหอมถึงโดนหอมทุกที พี่
สวยมาก
นี่ก่อน
ถูกใจเขาเหลือเกิน
ใครเนี่ย
โอ้แม่นางเราขอกินตีนหมีแม่นางหน่อยเถิด
อืม
ไอ้บ้า
หิวขนาดนั้นเลยเหรอ
ของสงวน สัตว์
ไม่ต้องกลัวนะครับ
ไม่ได้กลัว
แล้วก็ขอโทษด้วยที่ทำให้ตกใจ
ค่ะ
นี่ คุณทั้งสวยทั้งร้องเพลงเพราะเคยมีใครเคยชมคุณแบบนี้หรือเปล่า
ไม่เคยหรอกค่ะเพราะว่าฉันทั้งสามคนน่ะอยู่แต่ในป่า ไม่เคยเจอผู้ชาย
แม่นางแสดงว่าแม่นางหลงป้อ หลงป่า
หลงป่า คุณสามคนอาศัยอยู่ในป่า
ใช่ค่ะ
แห่งนี้เหรอ
ใช่ค่ะคุณ
ตายแล้ว
จะบอกนะว่าคุณแม่คุณเป็นทาซาน พ่อ พ่อ พ่อ
แม่แม่ฉันเป็นนางไม้เอ้ยไม่ใช่ค่ะ
โอ้โอ้ไก่
ไม่ใช่เหรอจ๊ะ
อย่างที่มึงพูดจริงๆด้วยเห็นไหม
ครับแม่ทัพ
ช้างเผือกเนี่ยมักจะอยู่ในป่าลึกเป็นความจริงด้วย
ท่านมองคนที่ถูกใจแม่ทัพนี่แม่ทัพ
อะไรวะ
ท่านมองคนที่ถูกใจแล้วหรือยังมาตกลงกันก่อนอย่ามาทะเลาะกันไม่เอานะ
นี่ แล้วมึงดูสิกูยังจะต้องคิดมากอีกเหรอว่าจะเลือกใครอะฮะ
ผู้ชายไม่ได้เลยเนี่ยนะเราเนี่ย
ผม ท่านเกิดวันพุธท่านต้องเลือกสีเขียว
เฮ้ย
สีเขียวผิดใจกับกูสิ
เอาอีกแล้ว
กูจ้องกูแต่ทีแรกแล้ว
โอ้มึงชอบคนนี้เหรอ
กูต้องการอยากจะขยันมัน
มึงจะขยำมึงจะขยำตรงไหนตรงไหนมึงก็ขยำ
กูอยาก กูอยากสิงสู่มันเหลือเกิน
นี่มึงคนหรือผี
หืม
มึงสองคนอาจจะเลือกใครก็ช่าง
ผมชอบคนที่มีดอกร้อยละยี่สิบบนหัว โอ้โห
มึงส่งก็เคยตัว
สวยเหลือเกิน ดูลักษณะอ่ะ ไม่ทับเอ้ย
อืม
ไปแล้วไม่ทับให้ผมก่อนเถอะ
อายเขา
เอ๊ะ
ผมหิวผมหิวโหย
บ้างนะ
โอ้โหเยิ้มเลยสินะเนี่ยตอนเนี้ย
อะไรเยอะ
เหงื่อเหงื่อมึงเหงื่อมึง
เหงื่อ
แม่ทับทักทักกูแม่แข็งตัวทันทีมือ
จับให้เพื่อน
เอาเอาละเดี๋ยวฝากให้
ไอ้ซอง มึงมีอารมณ์กับเขาไหม
รอดูรอดูอยู่
รอดู